วันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดมหาสารคาม เพื่อมากราบพระเกจิที่ใครๆยกให้เป็นเทวดาเดินดิน ผู้ละซึ่งกิเลสและอยู่อย่างสมถะ ผมหวังว่าวันนี้จะมีโอกาสได้มาสัมผัสกับบารมีของท่านให้ได้สักครั้งในชีวิต ท่านคือหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ที่กราบได้อย่างสนิทใจ หลวงปู่ตุ่มเตมิโยแห่งวัดศรีวิชัยครับ ใช่ไหม
ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนี่ใช่ใช่ผูกแขนน่ะ
อย่างนี้นะพ่อ แต่ท่านจะมีคาถาท่องด้วยใช่ไหมพ่อ
เสก
แล้วพวกนี้ท่านไปศึกษาเรียนมาจากไหนอะพ่อ รู้ไหม
เรียนมาจาก ภูเขากวยเขาเรียกภูเขากวยเนาะ
อ๋อภูเขาห้วยที่ลาว
ที่ลาว
ครับผม
เขาจะลงสลักไว้
อ๋อสลักไว้
สลักไว้ที่หิน
ที่ผาหินเลยใช่ไหมพ่อยังอยู่
ทุกวันยังอยู่ ยังอยู่มันขึ้นอยู่กับองค์ไหนจะมีบุญวาสนาท่านบอกแล้วมาแปลเป็นพระคาถา
ครับ เป็นพระคาถา
เป็นพระคาถา
คืออันนี้เป็นตำราโบราณที่สลักอยู่ที่หินตรงนั้น
ตัวหินไปเรียนไม่ได้กับมรณภาพอยู่นั่นก็มีท่านบอกนะนั่นน่ะใบลานนั่นน่ะที่ท่านห้อยไว้ไง
พ่อ ใบลานนะพ่อ นี่ไงโอ้
นี่ คาถาที่ลอกออกจากพลานหิน
พลานหินที่ท่านไปเรียนที่ประเทศลาว
ประเทศลาวใช่ใช่ฉันจะมาลอกไว้
อ๋อ
สมัยนั้นน่ะมันเก่าแก่แล้วนี่
นี่เลยนะ โอ้ มันเป็นตัวขอมตัวอะไรนะพ่อเนาะ
เนี่ยตัวขอมเนี่ยท่านเขียน
ตัวขอมตัวทำโบราณนี้เนาะ
อะไรท่านว่า181พระคาถา